สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีพามาชิมนะคะ พามาร้านชอบชานะคะ อยู่ตรง โตต้านะคะ ติดตาภาวันนะคะ นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาจะมาชิมน้ำนะคะ ก็เป็น หกทับหนึ่งนะคะ สุขุมวิทหกทับหนึ่งนะคะ เป็นร้านน้ำชอบชานะคะ นี่นะคะร้านน้ำชอบชา ก็ดูป้ายได้นะคะ ป้ายตรงนี้เนาะ นะคะ ป้ายตรงนี้ ร้านนี้แม่ค้าใจดีนะคะ แม่ค้าใจดี แม่ค้าเป็นคนกันเองนะคะ ก็มาอุดหนุนร้านน้ำชอบชาได้นะคะ ก็จะ ติดร้านตรงนี้นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ จะเป็น ศูนย์โตต้านะคะ ก็สังเกตป้ายนี้เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากร้านพี่แอนเอาไว้ด้วยนะคะ ชงได้อร่อยมากนะคะ คุณภาพดี นะคะ ก็มาชิมมาว่ามาชิม แวะมาชิมมาหาน้ำ กินกันได้นะคะ ที่ร้านน้ำชอบชานะคะ